อ้าวอัดแล้วยังเนี่ย อ๋ออัดแล้ว เริ่มมาก็ เริ่มมาก็เจอหมู่บ้านเลยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมา Survival ยังไงดีล่ะ อู้เจอลาวาภารกิจนี้ก็ต้องทำนะไปตักลาวา จะมาสร้าง Survival สะพายบาตอนเย็นนะฮะ ตอนนี้บ้านอยู่ที่โรงเรียนนะ ไปอยู่ที่ ผมอยู่มสองนะ เอ้ยอันนี้ต้องมานะ โอเค นี่ มีที่นี่ก็โล่งใจหน่อย ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยวตัดต้นอ้อย ภารกิจเราเราก็ต้องตัดนะครับจะไม่เยอะเลย คือ มีช่องเด็กละอ่อน Channel เนี่ยเขา เขาทำเกี่ยวกับ Lone Survivor ไง คือมันก็น่าสนใจนะก็ลองมาทำตามบ้างนะ โอเคเอาเตียงไปให้บาร์สะพายบาร์ตอนอีกนะ ถ้ามี iron ก็ดีนะเป็น เป็นเหล็กนะครับ ไปฟังเพลงไหมหินเหล็กไฟ ขโมยขโมย ขโมยจะไปไหน โอ้ไม่ใช่ขโมยไม่ใช่อย่างนั้นครับ มีแมวด้วยจะไปเลี้ยงนะ ผมภารกิจผมก็ต้องเลี้ยงแมวด้วยไง เลี้ยงสัตว์อะไรก็ได้นะ เอาทอชไปด้วย เออ มันมืดๆไป เดี๋ยวตอนคืนไม่รอด ฮันเน่ ฟาร์ม เราก็ต้องปลูกฟาร์มเหมือนกัน มานี่เลย มานี่เลย เก็บที่เราก่อน คนมานี่เลย เดี๋ยวผมไปหาฟาร์มก่อน เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวดีกว่า มันต้องมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ มีสัตว์เลี้ยงได้ แล้วคือเราต้องฟาร์มสัตว์เลี้ยงรอแล้วค่อยไปฆ่าจริงก็ได้นะ อะไรเหนียวเนี่ย เขาเกลียดแมว เราอยู่ที่นี่นานไม่ได้นะครับทุกคน ขโมยฟาร์มกัน ตัวเล็กเดี๋ยวเรายังไม่สู้ด้วย เราต้องการเหล็กเลย ตาแดงนะจ๊ะ โกเลม ผู้ชายกับตัวด้วยนะ